ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุข เช่นเคยนะครับ วันนี้พบกันในวันที่ 24 เดือนสิงหาคม 2564 ครับในช่วงดึกๆสักหน่อยนะครับวันนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับวิธีการแชร์หน้าจอนะครับ iPhone หรือ iPad ก็ได้นะครับ ขึ้นแสดงที่ Windows อาจจะเป็น Windows 10 หรือ Windows 11 ก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูนะครับ ผมใช้วิธีการนี้นะครับเพื่อที่จะ นำเสนอนะครับซึ่ง ถ้าเป็น Mac ถ้าเป็นMac OS เนี่ยมันไม่ยากนะครับ iPhone กับiPad นะครับแชร์ขึ้นหน้าจอง่ายได้เลยนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือ Windows นี่แหละนะครับมันใช้งาน ยากยุ่งยากนะครับถ้าเป็นแอปก็ต้องเสียตังค์นะครับอย่างเช่นแอปนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ฟรีได้ไม่เกิน10 นาทีนะครับตัวนี้ ก็จะลองเชื่อมให้ดูนะครับเป็นวิธีที่1นะครับ มันจะมี2แอปนะครับที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็ ตัวนี้เสียตังค์นะครับ ตัวนี้ iOS นะครับ ฟังก์ชันมันนะครับก็ดูตามนี้นะครับ ถ้าเวอร์ชันฟรีนะครับก็จะได้ความละเอียดไม่มากนักนะครับคือ 1080p ถ้าเป็น VIP ก็จะเป็น 2K เลยทีเดียวนะครับ นี่ได้10 นาทีนะครับ นี่สกรีนนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น VIP ไม่จำกัดเลยนะครับตัวนี้ นี่คือข้อแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็ความละเอียดนะครับ30 เฟรมนะครับเวลาบันทึกตัวนี้60นะครับ ก็ ใช้ได้ ระยะเวลาไม่นานนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ติดตั้งแอปตัวนี้ไว้เลยนะครับ วิธีการง่ายๆก็ไม่ยากเลยนะครับก็เข้า แอปนะครับโหลดแอปลงมาในWindows ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ ใน Windows นะครับใน iPhone นะครับ ใน iPhone เราก็ไปที่ศูนย์ควบคุมนะครับ ไปที่สะท้อนหน้าจอนะครับนี่สะท้อนหน้าจอ ก็เลือกได้เลยเลือกระบบได้เลยนะครับ Android นะผมจะไม่พูดถึงนะครับมันไม่ยากนะครับ Android นะครับผมจะพูดถึงเฉพาะ iPhone ก็แล้วกันนะ นี่คือวิธีการเชื่อมง่ายๆนะครับ นี่ครับสังเกตเวลานะครับตรงนี้มันจะ มีตรงนี้นะครับ ถ้าอัปเกรดนะครับมันจะเสียเงินเท่าไหร่มาดูกันนะครับนี่คือตารางนะครับ ก็ lifetime เลยนะครับตัวนี้59นะครับ59เหรียญ ก็น่าซื้อไว้นะครับ นะ ถ้าเป็นของ ธุรกิจนะครับก็จะแพงขึ้นมานะครับ ถ้าส่วนตัวก็ประมาณนี้ก็ไม่แพงนะครับใช้ได้ตลอดนะครับ ใช้ได้ตลอดเลยนะครับถ้าสนใจก็ซื้อเลยเลยนะครับตามนี้ไปเลยเลยนะ เนี่ยนะครับ ก็ มาแนะนำนะครับ คิดว่าวิธีการนะครับ ถ้าใครอยาก แสดงหน้าจอนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ อีกเว็บหนึ่งนะครับ แอปหนึ่งนะครับก็คือ iVCam นะครับ iVCam นี้จะเป็นกล้องธรรมดานะครับ เอาไว้เป็นกล้องนะ ตัวนี้ก็เสียตังค์ไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีลายน้ำนี่คือวิธีการนะครับ ใครจะนำเสนอการสอนแบบต่างๆนะครับ ก็สอนผ่านนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นจะสอนการใช้โปรแกรม ตัดต่อนะครับLumaFusion ก็ว่าไปนะครับ อย่างนี้ ก็สอนไปได้ แต่ได้ที่ 10 นาทีโปรแกรมนี้นะครับ ก็สอนไปสอนไป หรือจะใช้ Canva นะครับ Canva การออกแบบนู่นนี่นั่นก็ว่าไป ให้เด็กได้ดูนะครับ เพราะว่าเด็กมันเขามีโทรศัพท์นะครับ ก็ นำเสนอให้เด็กดูก็แล้วกันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ วิธีการเข้าการใช้งานนะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมีลายน้ำตรงนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรไม่เสียหายนะครับ ไม่เสียหาย เนี่ยครับ การทำไตเติลง่าย ๆนะครับ ก็ทำให้เด็กดูอย่างนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ หรือจะสอนในแอปอื่นบ้างนะครับ การ บันทึกเสียงนะครับเนี่ยบันทึกเสียงผ่าน โอเคนะครับตัวนี้ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ก็บันทึกไปตามนี้เลยนะครับ โอ้ยโอ้โอ้โอ้นะครับ ตัวนี้เสียงที่บันทึกไว้นะครับ ก็บันทึกไปตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเค โปรแกรม นี่หลากหลายนะครับ หลากหลายการใช้โปรแกรมนะครับ ถ้าเราจะบันทึกเสียงนะครับใน iPhone นะครับ ก็ใช้ มาปรับแต่งเสียงได้นะครับ ก็คลิกใน iPhone นะครับ นี่ตามนี้นะครับ ถ้าใครจะบันทึกก็กดที่ปุ่มสีแดงได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เนี่ยถ้าจะบันทึกนะครับก็ว่าไปก็ สร้าง โปรไฟล์ใหม่ก็แล้วกันเนาะ อันนี้ ปรับแต่งนะครับ มุมมองนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาเพลงออกก็แล้วกัน ลบไปเลย เอาลบทิ้งไปเลย ก็ถ้าจะบันทึกใหม่ก็ลองดูนะครับ ผมจะเริ่มบันทึกใหม่ตรงนี้นะครับ ครับทดสอบครับทดสอบนี่คือการทดสอบนะครับ ทดสอบเสียงนะครับ เช่น นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับ หยุด ลองเล่นดู การทดครับ ทดสอบเสียงนะครับ เช่น นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับ นี่ครับตัวอย่างครับ โอเค ออกจากกระดาษแบนก็แล้วกันเนาะ เนี่ยสอนไปนู่นโปรแกรมนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับ การใช้โปรแกรม การเข้าใช้ นู่นนี่นั่นว่าไป การใช้ Google Classroom ว่าไปนะครับ การเข้า Meet ก็ว่าไป วิธีการเข้ายังไง ก็ว่าไปสอนไป Zoom ก็ว่าไปนะครับนี่ วิธีการ ทำนู่นทำนี่ก็ว่าไปในโปรแกรมนี้นะครับ ก็สอนไปตามนั้นนะครับ หรือใครจะตัดต่อใน iMovie ก็ว่าไปนี่ครับ นี่ iMovie มันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่งภาพตกแต่งภาพบ้าง นี่ครับ CapCut บ้างนะครับเนี่ยตัดต่อคลิปบ้าง การใช้งาน
Woman smiling at.
นี่ก็สอนไปประมาณนี้นะครับเอาโปรแกรมแรกผ่านไปนะครับ ผมปิดไปนะครับ ผมหยุดสะท้อนหน้าจอปุ๊บ หยุดสะท้อนหน้าจอกันแล้วกันไปแล้ว กากบาทไป exit ไป มาอีกแอปหนึ่งนะครับ ก็คือ TeamView นี่เองนะครับ TeamView นะครับ Remote นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตานี้นะครับ การเชื่อมต่อนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ นี่ เอาไว้ควบคุมคอมพิวเตอร์ต่างๆ ควบคุมโทรศัพท์ก็ได้นะครับ สะท้อนหน้าจอ ก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้มันมีเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ก็ อัปเดตเลยก็ได้นะครับ นี่ แต่ว่า ตัวนี้ผม activate ไว้แล้วนะครับ ผมจะไม่ อัปโหลดนะครับ ผมจะไม่อัปเดตนะครับ โอเค อย่างในโทรศัพท์ก็ ติดตั้งแอปนะครับ แอป TeamView ไว้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ Quick Support ด้วยนะครับ TeamView Quick Support เดี๋ยวขออนุญาต แชร์หน้าจอนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว สะท้อนหน้าจอตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ โอเคเข้า นี่ก่อนนะครับ นี่ถ่ายนะครับ ก็ iOS นะครับ กดสะท้อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้ว ง่ายนิดเดียวนะครับ คือแอปนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่คือแอปนี้นะครับ ต้องดาวน์โหลดแอปนี้ไว้เลยนะครับ TeamView Quick Support นะครับ ตามนี้เลยนะครับ วิธีการนะครับก็ ถ้าจะล็อกอินก็พิมพ์ ID ตัวนี้ลงไปนะครับ หรือจะส่ง แบบนี้ก็ได้นะครับ ส่งลงไปไลน์นะครับ เพื่อคัดลอกไปก็ได้นะครับ วิธีการนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เอาละผมออกจาก ตัวนี้ แอปตัวนี้ชื่อว่า Up Power Mirror นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ท่านใดก็สนใจก็เชิญเลยนะครับ เอามาดูที่ TeamView ก็แล้วกัน TeamView นะครับ ก็เข้าไปที่แอปเลยนะครับ ให้พิมพ์เลขนะครับ ผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับ ตามนี้เลขจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ก็กำลังเชื่อมต่อนะครับ อนุญาตด้วยนะครับ คลิกอนุญาตที่ iPhone ด้วยนะครับ เอาละนี่ละ นะครับ เราจะสามารถควบคุมได้นะครับ เราต้องเริ่มต้นด้วยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตามขั้นตอนที่เขาบอกนะครับ ไปเริ่ม TeamView นะครับ คือบันทึกหน้าจอนะครับ บันทึกหน้าจอใน iPhone นะครับ คือการถ่ายทอดภาพหน้าจอ เราจะบันทึกไปยังแอป TeamView นะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เราก็กดถ่ายทอดเลยนะครับ เหมือนเราบันทึกหน้าจอปกตินะครับ นี่ หน้าจอของ iPhone นะครับ มันก็จะไม่สวยเหมือนแอปเมื่อกี้นะครับ ก็จะตามนี้นะครับ ขยายหน้าจอใหญ่ได้นะครับ ตามนี้นี่ขยาย สามารถ เพิ่มไฟล์นะครับ บันทึกนะครับ จับภาพหน้าจอบันทึกหน้าจอได้ นะครับ เปิดการถ่ายโอนไฟล์ได้นะครับ ตามนี้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ทำให้ดูสเปคได้เลยนะครับ สเปคของ iPhone นะครับ ก็ CPU นะครับทำงานที่เท่าไหร่ แรม โอ้ใช้แรมเยอะนะนี่ 96 เลยนะครับ ตัวนี้ iPhone ใช้แบตเตอรี่เหลือที่ 46 หน่วยความจำทั้งหมด 238 มันเหลือเท่านี้นะครับ Apple นะครับ iOS เวอร์ชัน15 นะครับ ตัวนี้ ความละเอียดของจอบอกหมดเลยครับ ภาษาไทย อันนี้คือควบคุม iPhone ได้เลยนะครับ ทีนี้ดูนะครับ ก็มีรีเลย์บ้างนิดหน่อยนะครับเนี่ยครับ นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเชื่อม Wi-Fi นะครับ ไม่ได้ต่อสายนะครับ ก็สอนไปนะครับวิธีการนะครับ ดูเข้าทีมนะครับ ตัวนี้ นี่คือหน้าจอที่เราเชื่อมต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราจะดูแอปได้ไหมครับ ดูตรงนี้ครับ มันไม่ได้เนาะ อ๋อย่อขยาย ละ ตอนนี้ก็ไปดูหน้าจอของเขานะครับ ใครที่จะนำเสนอนะครับ การใช้ Google Classroom นะครับ ก็สอนไปนะครับแนะนำสำหรับคุณครูนะครับ ก็ว่าไปการเข้าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ การสอนตัดต่อโดยใช้โปรแกรม Luma Fusion นะครับ ในโทรศัพท์ก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมเสียเงินแล้วนะครับ จ่ายครั้งเดียวจบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การตัดต่อ ง่ายเลยนะครับ วิธีการตัดต่อใน iMovie บ้างก็เข้า iMovie ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ ก็เป็นโปรเจกต์อย่างนี้นะครับ ส่วนมากผมจะใช้ iPhone นะครับ ตัด มันง่ายดีนะครับ แล้วก็การบันทึกเสียงนะครับ ก็จะใช้GarageBand นะครับ อย่างนี้ บันทึกเสียงได้สุดยอดมากเลยครับ บันทึกเสียงที่เราพูดหรือร้องเพลงก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อะไรอีกล่ะ สอนอะไรก็ว่าไปในนี้นะครับ วิธีการเข้าโปรแกรมนู่นนี่นั่น การใช้งานดูงานออนไลน์ก็ให้เด็กดูก็แล้วกัน การส่งงาน เป็นยังไงบ้างใครส่งมาแล้วนะครับ ส่งมาแล้วก็คลิกดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างงานของเขา งานเขาเป็นยังไงก็เปิดดูนะครับ กดแช่ไว้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างงานนะครับ เป็นงานที่เด็กส่งมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับมันยาวไฟล์ใหญ่นะครับ ไฟล์ใหญ่เอาดูไฟล์เล็กๆก็แล้วกันเนาะ นี่ครับไฟล์เล็กๆนี่สมมุตินะครับ ผมทำแล้วก็ส่งงานอย่างนี้นะครับ ก็เปิดลิงก์เข้าไปนะครับ เนี่ยก็เปิดดู ไม่รู้เสียงออกไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือวิธีการนะครับ นี่ iPhone มัน หย่อจอได้ด้วยนะครับ เอาละนี่นะครับ ก็การใช้มีดบ้าง การเข้ายังไง นะครับ เข้าด้วยรหัสไหมยังไงก็แนะนำเด็กไปนะครับ ประมาณนี้ การใช้ซูมบ้าง เข้ายังไง จอยนี้นะ หรือลงทะเบียนนะ sign up sign in นะครับ ประมาณนี้ ดูกล้องวงจรปิดไหมนะครับ วิธีการดูก็เข้าไปดูอย่างนี้เป็นต้น ทำให้เด็กได้เรียนรู้ดูนะครับ นี่กล้องวงจรปิดของโรงเรียนเป็นยังไงบ้างประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ การใช้งาน หรือใครจะใช้ WebEx Meet นะครับ ในการที่จะ ประชุมออนไลน์ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็ใช้ง่ายเหมือนกันนะครับ ใช้ง่ายใช้ดีด้วยนะครับMy Meeting นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับอ่ะ โอเค อะไรอีกล่ะ Skype เหรอ ทีม Microsoft Team บ้างนะครับ ประมาณนี้การเข้ายังไงบ้างก็ว่าไปนะครับนี่เห็นไหม ฟังก์ชันต่างๆ มีเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยในนี้นะครับ Wiki Insight โอ้เยอะแยะเลยนะครับ นี่ Microsoft Teams นะครับ เราก็สร้างห้องขึ้นมาได้นะครับ นี่มอบหมายงานได้นะครับ ดูงานที่มอบหมายดูซิ assignment นะครับ ก็ให้เด็กดูประมาณนี้นะครับ ไฟล์เพิ่มเติม อันนี้คือตัวอย่างนะครับ นี่ ประมาณนี้ดูงานที่มอบหมาย โอเค หรือว่าจะแนะนำให้ เด็กๆนะครับ งานตัวนี้นะครับครูได้ส่งไปแล้วนะครับ ไปที่ inbox นะครับที่ห้องเรียนของเรานะครับ ให้เด็กเข้าไปสอบตามนี้นะครับเนี่ย คลิกซีดนะครับหรือใครที่ทำโปรแกรมนี้ไว้แล้วนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับโดยกดค้างไว้นะครับ วิธีการเข้าไปสอบนะครับ ก็แนะนำเด็กไป ก็ใส่ชื่อไปนะครับลองทดสอบดูสิครับ เยี่ยมเลยนะครับ ก็ฟังเสียงครับมันจะเริ่มนะครับ อ๋อตัวนี้เคยสอบไปแล้วเอาใหม่นะครับ เข้าไปใหม่ เริ่มใหม่เลยเนาะ มันจะมีเสียงอย่างดีเลยนะครับ ใส่ชื่อเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บสตาร์ท นี่นะครับ start game นะครับ มันจะมีเสียงอย่างดีเลยนะครับเสียง นี่น่าตื่นเต้นนะครับข้อใดคือซอฟต์แวร์นะครับ ข้อใดคือซอฟต์แวร์ก็นี่ครับปึ๊บ ก็จะมีคะแนนให้นะครับมีเสียงให้ด้วยนะครับมีคะแนนให้ครับวิ่งดูตรงนี้นะ ก็ข้อต่อไปนะครับข้อใดคือระบบปฏิบัติการนะครับก็ถูกทุกข้อครับไปประมาณนี้ คะแนนก็จะวิ่งขึ้นมาครับตาม10ข้อนะครับ ประมาณนี้สมมุติว่าผมเอาแค่นี้นะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ส่งให้เด็กดูนะครับก็จะเป็น อะไรล่ะเห็นนะ ไปดูในเฟซก็แล้วกันเนาะที่ผมส่งเข้าไปใน เฟซก็แล้วกันเนาะให้เด็กเข้าไปดูนะครับ เราจะส่งแบบนี้ก็ได้นะครับคือ Live Worksheet นะครับ นี่นะครับลองทำข้อสอบแบบง่ายๆนะครับคือข้อสอบแบบนี้นะครับ ก็บอกเด็กเข้าไปนะครับ ก็พิมพ์ชื่อรอสักครู่หนึ่งนะครับ กำลังโหลด อันนี้คือตัวอย่างการใช้งานนะครับการเชื่อมต่อ iPhone เข้ากับ Windows 11 นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ รอสักครู่นะครับ Live Worksheet นะครับก็ต้องจ่ายตังค์เหมือนกันนะครับเป็นพรีเมียมถ้า จ่ายตังค์ก็จะใช้ฟังก์ชันได้เต็ม steam เลยนะครับ ทำไมช้าล่ะ ขออนุญาตออกใหม่นะครับเข้าใหม่นะ มาแล้วนะครับ ก็พิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปครับนี่สมมุตินะครับ เกรดอะไรล่ะเกรดม.1 ก็เลข7ก็แล้วกันเนาะ section ก็1ก็แล้วกัน M1 แล้วกันนะ อันนี้เป็นข้อสอบที่ เป็นข้อสอบโยงนะครับCtrl C คู่กับอะไรก็นี่ครับโยงเข้าไป F5 ตรงกับอะไรครับ refresh นะครับคอนโยงเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ Ctrl V นะครับ ก็ ลากมาเลยประมาณนี้นะครับ ก็สอนวิธีการเข้านะครับ Ctrl P print นะครับ Ctrl Y replace นะครับ F1 F1 ตรงนี้นะ F5 อยู่ตรงนี้โยงผิดนะครับ Ctrl O นะครับ Ctrl X Ctrl Z Z undo นะครับปุ๊บเสร็จเรียบร้อยตรวจคำตอบเรียบร้อย finish ครับ ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ชื่ออัตโนมัติก็แล้วกันปุ๊บ send เลยนะครับ ตกลงครับ นี่ครับ ก็บอกคะแนนได้ด้วยนะครับ สุดยอดมากเลยครับเด็กก็ได้รู้คะแนนนะครับ ส่วนครูก็เข้าไปดูนะครับว่ามีใครสอบนะครับ เข้าไปเรียนรู้เอานะครับ เรียนรู้เอา นี่คือแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอแนะนำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปในการ สอนแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ หน้าจอสะท้อนหน้าจอ iPhone เข้ากับ Windows 11 ก็แล้วกัน นะครับ 2 โปรแกรมนะ วันนี้แนะนำ2แอปก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม ออกไปเลยครับ ออกไปเลยนะครับ